ครับสำหรับพรีเซนเตอร์ในวันนี้นะครับเราก็ถือโอกาสดีนะครับก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับพร้อมกับ ขนมแมวเลีย Kaniva Creamy นะครับก็จริงๆคุณเชนกับโอปอเนี่ยการที่แบรนด์เลือกพรีเซนเตอร์แต่ละครั้งนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเราต้องเลือกคนมา represent แบรนด์นะครับในส่วนของคุณเชนคุณโอปอเนี่ยเราวางไว้เป็นสัญลักษณ์ของเด็กรุ่นใหม่นะครับที่แบรนด์หวังว่าสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้า Gen Z นะครับแล้วก็ขยายตลาดต่างประเทศครับผม
นอกจากเปิดพรีเซนเตอร์ใหม่ 2 ท่านแล้วนะครับ เรายังเปิดตัวสินค้าใหม่ 2 item ด้วยนะครับ item แรกก็จะเป็นตัว Kaniva Holistic Grain Free นะครับที่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เป็น non GMO นะครับเป็นอาหารที่สะอาดปลอดภัยนะครับไม่มีการตัดแต่งพันธุกรรม แล้วก็ใกล้เคียงกับธรรมชาติมาก ๆเลยนะครับมีส่วนผสมของ กรดอะมิโนนะครับที่สามารถดูดซึมได้เลยนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของซินไบโอติกด้วยนะครับที่ประสานระหว่างพรีและโปรไบโอติกนะครับและ item ที่2นะครับก็เป็น ขนมแมวเลียนะครับ Kaniva Creamy นะครับเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มีส่วนผสมของ Freakbit นะครับที่มีส่วนผสมของไบโอตินนะครับและคอลลาเจนนะครับแล้วก็เพิ่มความน่ากิน อันนี้ท้าให้ แมวท่านใดที่แบบอาจจะไม่ชอบทานแมวเลียอย่างเงี้ยให้ลองมาทาน Kaniva ตัว Creamy ดูนะครับอันนี้ทวีคูณความอร่อยด้วย Freakbit เลยนะครับ
แล้วได้พูดถึงความสำเร็จไหม
ครับจริงๆแบรนด์ Kaniva ของเรานะครับปีนี้นะครับเข้าสู่ปีที่4นะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าแบรนด์เรานะครับจริงๆก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดแล้วครับแต่ในแต่ละปีที่เราดำเนินธุรกิจนะครับโดยปัจจุบันนะครับในช่องทางการจัดจำหน่ายในประเทศเนี่ยเรามีการวางจำหน่ายกว่า 1,800 แห่งนะครับครอบคลุม pet shop นะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับทั่วประเทศรวมถึงขยายตลาดนะครับไปสู่ต่างประเทศด้วยนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเรามีวางจำหน่ายนะครับกว่า 15 ประเทศทั่วโลกนะครับโดยเราใช้เวลา 2 ปีนะครับในการขยายตลาดต่างประเทศทั้งหมดนี้นะครับที่แบรนด์ทำเนี่ยเราต้องการให้แบรนด์อาหารสัตว์สัญชาติไทยนะครับเป็นที่ยอมรับในระดับสากลมากยิ่งขึ้น
สำหรับการเลือก
ครับอย่างที่แจ้งนะครับว่า ทำไมต้องเป็นคุณเชนคุณโอปอเพราะว่าทางเรามองว่า character ทั้งคู่เนี่ยได้มี mindset ที่ตรงกับแบรนด์ดีกว่านะครับทั้งคู่รักสัตว์เลี้ยงเปรียบเสมือนลูกของตัวเองนะครับทั้งคู่เนี่ยมี mindset แล้วก็มี look ของเด็กรุ่นใหม่นะครับที่แบรนด์หวังว่าสามารถที่จะ เข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆของทางแบรนด์ได้นะครับแล้วก็ทำให้แบรนด์เนี่ยเข้าถึงง่ายยิ่งขึ้นครับ
ความรู้สึก
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ดีใจที่ทางแบรนด์ Kaniva ได้เลือกผมแล้วก็น้องโอปอลมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวของผมอะผมรู้สึกว่าแบรนด์ Kaniva เป็นแบรนด์อาหารแมวที่มี ความใส่ใจมากๆครับแล้วก็ รู้สึกว่าเขาตั้งใจพัฒนาสูตรมาเพื่อตอบโจทย์ ถึงสัตว์เลี้ยงแล้วก็เข้าใจถึงปัญหาของคนเลี้ยงสัตว์อย่างแท้จริงเลยครับแล้วก็แน่นอนว่า ตัวอย่าง Kaniva Creamy ครับขนมแมวเลียอันนี้ก็จะมีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็ไบโอตินครับและที่สำคัญเนี่ยเขามีฟีดบิดนะที่มีเฉพาะแค่ Kaniva ด้วยนะครับก็ยังไงถ้าทุกคนได้ให้น้องแมวลองรับรองว่าน้องแมวถูกใจแน่นอน
ครับส่วนตัวผมก็เคยเห็น Kaniva ตามสื่อต่างๆมาพอสมควรเลยครับพอวันนี้ได้มาร่วมงานกับ Kaniva จริงๆก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยเพราะรู้สึกว่า Kaniva เนี่ยน่าจะเป็นแบรนด์อาหารแมวที่น่าเชื่อถือมาก แล้วก็คือ ผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าได้ยินมาว่า Kaniva เนี่ยมีการพัฒนาสูตรมากกว่า3ปีครับแล้วก็มีขนาดเม็ดที่พิเศษซึ่งรู้สึกว่านี่แหละครับจุดนี้แหละเป็นจุดที่ทางแบรนด์ใส่ใจน้องหมาน้องแมวแล้วก็ เจ้าของน้องหมาอย่างจริงจริงๆครับรู้สึกดีใจมาก
แล้วก็แสดงความยินดี
อีกทีได้ไหมครับ
ความรู้สึก
นี้
ตอนนี้
ก็ดีใจครับจริงๆก็จริงๆน้องแก้มบุ๋มเป็นคนที่รักสัตว์มากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สัตว์เลี้ยงของเขาเองเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีเป็นหลัก50ตัวถึง100ตัวแล้ววันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงาน
จริงๆเราก็แบบว่าจริงๆอะรู้จักกับทางแบรนด์อะมานานแล้วนะคะก็เราเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดของอาหารสุนัขเนี่ยขยายไปไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ก็เลยดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้แบบว่าเดี๋ยวจะให้น้องแมวลองไปกินตัวขนมแมวเลียตัวใหม่
ตอนที่แบบที่จะผมแบบเลี้ยงน้องแมวน้องหมาตัวเองอย่างเรื่องอาหารมันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
จริงๆอะก็สำคัญค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอาหารเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเลือกอาหารที่ไม่ดีหรือว่ามีสารตกค้างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือโรคต่างๆพอโรคต่างๆเกิดขึ้นมาอีกเนี่ยก็จะต้องมานั่งรักษาเสียค่ารักษาค่าดูแลใช้จ่ายเพิ่มอีกมากขึ้นอีกแล้วก็บางทีถ้าเกิดสูญเสียน้องเงี้ยก็ยิ่งแบบเสียความรู้สึกของเราไปอีกเนี่ยก็คือการเลือกอาหารที่ดีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย ประหยัดค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้อยู่กับเราได้นานมากขึ้นด้วย
สุดท้ายอยากให้คุณฝากถึงแบรนด์คานิว่า
ครับคือวันนี้นะครับทางแบรนด์นะครับแล้วก็ พนักงาน Kaniva ทุกคนนะครับตั้งใจและมุ่งมั่นที่จัดงานนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้านะครับแล้วก็ partner ทุกท่านนะครับที่ ให้ความการสนับสนุนแบรนด์ Kaniva ด้วยดีมาตลอด 4 ปีที่ผ่านมานะครับรวมถึงสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็ฝากแบรนด์ Kaniva นะครับแล้วก็สินค้าในเครือนะครับ รวมถึงฝากสินค้าตัวใหม่อย่าง Kaniva Creamy แล้วก็ Kaniva Holistic Grain Free ไว้ด้วยนะครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับทางแบรนด์เนี่ยก็ขอ ทางแบรนด์เราขอสัญญาแล้วกันครับว่าเราจะมุ่งมั่นพัฒนาสินค้านะครับเพื่อตอบโจทย์ลูกค้านะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่คุณรักนะครับตามสโลแกนของ Kaniva นั่นก็คืออาหารแมว Kaniva ถูกใจคนรู้ใจแมวแล้วก็อาหารสุนัข Kaniva คนว่าใช่หมาก็ชอบขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก